จากกลางครับ
ของลูกพร้อม 0
วางไว้แล้ว
0
เกม ในรอบ8ทีมคู่สุดท้ายครับ เริ่มแล้วนะฮะในฝั่งผู้บรรยาย ก็เป็นทีม ห้างทองมณีรัตน์
ปู่ปานได้แต้ม
จากพิจิตร ก็ประกอบด้วยผู้เล่นตำแหน่งหน้าขวา เป็น พี่เจ๊ก ตำแหน่งซ้ายชงก็เป็นพี่กอบนะครับส่วนตำแหน่งแบ็คที่กำลังจะเสิร์ฟนี่ก็พี่มืด
0-1 ปู่ปานได้แต้ม
พบกับทีมปู่ปานจากนครสวรรค์ ตำแหน่งหน้าขวาทำใช่อื่นไกลนั่นก็คือโอชัยนาท ตำแหน่งซ้ายชงอดีตทีมชาติไทยในวัย56ปี
2-0
พี่ยุ่งโกศลคำมี ตำแหน่งแบ็ค สักซ้าย
ปู่ปานได้แต้ม
สู้ฝั่งโน้นไม่ได้แน่ๆผมคิดว่านะก็ ถ้า <laughs> ไม่อยากจะบอกราคาต่อรองก็จะ
0-3
เหลื่อมๆนะครับเหลื่อมๆออกฝั่งโน้นนิดๆสวัสดีครับพี่นัท สวัสดีครับ จากกลางไม่ได้เล่นเหรอ จากกลางดูแล้วหน้าตาอายุยังไม่ถึงอ่ะพี่นัทน่าจะยังเล่นไม่ได้ครับ <laughs> เพราะจากกลางเขายังหนุ่มฟอหล่อเฟียวนะฮะเขายังไม่อาวุโสครับแล้วดูท่าทางเหมือนจะไม่ยอมอาวุโสด้วยนะฮะ
3-1
แต้มตัวนี้อยู่ที่3-1ปู่ปานขึ้นนำนะครับ ดูการเสิร์ฟของศักดิ์สายฮะจี้ไปที่หน้าขวาพี่เจ๊กเปิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่กอบชงลูกนี้ล้นไปเอาละครับเปิดชงมาโอ้ชัยนาทแตะหยอดเบาๆยังเกี่ยวได้อยู่แล้วลูกนี้ล้นไปพี่ยุ่งเปิดชงให้ศักดิ์สาย แตะหยอดยังเกี่ยวได้ไหมเอาละครับโอ้โหจังหวะนี้
ปู่ปานได้แต้ม
พี่มืดพยายามจะแก้ไขแต่ว่าไม่ข้ามนะฮะเอาละครับ <laughs> เน่จากกลางคอมเมนต์มาแล้วนะฮะแต่ก็คนแก่จ้าพ่อคุณ พ่อหนุ่มฟอร์เฟียว
1-4
ใดๆในโลกล้วนอธิจังไม่มีใครหนีความแก่ไม่พ้นนะจ๊ะจากกลางจ๋า
ปู่ปานได้แต้ม
ลูกนี้พี่มืดเสิร์ฟไม่ข้ามครับ เดี๋ยวนี้พี่มืดแกไม่ค่อยเสิร์ฟ ว่าแล้วแกมาเล่นหน้าเท้าแทน แต่ก่อนหลังเท้า
5-1
เดี๋ยวงานหน้าจะเอาชวนไปเป็นผู้ช่วยแอดมินหน่อย
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
คุณเตือนใจบอกว่าสู้สู้ นักกีฬาทุกท่านเอาละครับ
2-5
แต้มตอนนี้อยู่ที่2-5ห้างทองมณีรัตน์ตามอยู่นะฮะหน้าขวาโอ้ชัยนาทเปิดพี่ยุ่งชงโอ้โหนิ่งแบบนี้
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
จังหวะนี้โอ้ชัยนาทเตะไม่ข้ามเป็นแต้มของห้างทองมณีรัตน์ นะฮะก็เริ่มกระชับมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวจบจากคู่นี้ก็จะเป็นรอบรองทันทีแล้วครับ โอ้ตัดหยอดหน้าซ้ายลูกนี้เนียนมากครับเป็นแต้มให้ปู่ปาน
ปู่ปานได้แต้ม 3-6
<laughs> เขาห้ามหลังเท้าไง พี่มืดหยอดอย่างเดียว เมื่อกี้นี้ถามโกนั่งอยู่ข้างอ่ะจากกลางเห็นบอกว่า
ห้างทองได้แต้ม
แกเจ็บหัวเข่าประมาณนั้นนะ เสิร์ฟหลังเท้า ไม่ค่อยถนัด ก็ยังว่าก็เลยแปลกใจว่าปกติแล้วพี่มืดแกจะเสิร์ฟหลังเท้านะ แล้วมาทำไมถึงมาเสิร์ฟแต่หน้าเท้าหน้าเท้าเพราะว่าเห็นบอกว่าหัวเข่าไม่ค่อยดีนะครับ
6-4
เจทิพย์บอกว่าสู้ๆค่ะคุณโอซ้ายชัยนาทอ้าว FC จากชนแดนโอ้ย FC เยอะจังเนาะ
ปู่ปานได้แต้ม
โอ้ยเนาะ <laughs> ทำไมแอดมินจะมี FC เยอะๆแบบนี้บ้างเนาะ
4-7
แต้มตอนนี้อยู่ที่4-7 นางทองมณีรัตน์จะเสิร์ฟโดยพี่มืด ลูกนี้โอ้โหจังหวะนี้ไม่ข้ามครับ
ปู่ปานได้แต้ม
เป็นแต้มของทีมปู่ปานต้องบอกว่าวันนี้ที่ผมเล็งๆไว้นะฮะ ก็ปู่ปานกับเจ้าพลอยเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะมาเต็มจัดแล้วครับ
8-4
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูตามรูปเกมนะฮะบางครั้งอะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ลูกตะกร้อกลมๆไม่มีลมแต่ว่ามันมีรู
ปู่ปานได้แต้ม
ไอ้หนูรู้ไหมว่ามันมีกี่รู ไม่รู้น่านฮะ
4-9
รูมันจะครบโหลพอดี <laughs> แล้วมาทำไมอ้าวเขา
ปู่ปานได้แต้ม
ก็นานๆจะมีเหลี่ยมอาวุโสจากกลางกันเนาะเห็นใจเขาหน่อยเถอะ เดี๋ยวถ้าระยะหนึ่งจากกลางอาวุโสจากกลางก็จะรู้ครับ นานๆมีเหลี่ยมอาวุโสก็ต้องพยายามดิ้นรนไปเล่นให้ได้ครับเพราะไม่งั้นไม่ค่อยมีแมตช์
1-4
แต้มตอนนี้อยู่ที่10-4เอาละครับนำไปค่อนข้างห่างฮะทีมปู่ปานตัดหยอดหน้าขวาพี่แจ็คยังเปิดได้อยู่พี่กอบชงไปหน้าตะข่ายล้น
และผู้เล่นหน้าของห้างทองมณีรัตน์ติดตะข่ายปู่ปานได้แต้ม
โอ้กรรมการบอกว่าพี่แจ็คขวาวตะข่ายนะฮะเป็นแต้มของปู่ปาน
4-11
แต้มตัวนี้อยู่ที่4-11พี่มืดไปช่องซ้ายโอ้โหแล้วเข้าทางสักซ้ายพี่ยุ่งชงลูกนี้ เอาละครับยังอยู่นะฮะพี่กอบชงให้พี่เจ๊ก สันลูกนี้โอ้โหพี่ยุ่งเกี่ยวหลังเท้าแล้วชงลูกนี้ตีหัวเบาๆเรียบร้อยครับ
ปู่ปานได้แต้ม
แกวางหลังเท้าดีนะ นอนครับ <laughs> นั่นแน่เอาแล้ว คุณจันใจบอกว่างั้นเป็น FC ให้แอดมินขอบคุณครับ โอ้ยมีกำลังแรงใจแรง
12-4
เชียร์แบบนี้ ถ่ายทอดยันแจ้งก็ไม่กลัวแล้ว
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
<laughs> ขอบคุณนะครับก็ขอบคุณทุกกำลังแรงใจแรงเชียร์นะฮะที่อยู่เป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันครับ
5-12
แต้มตอนนี้อยู่ที่5-12ครับห้างทองมณีรัตน์ โอ้โหพี่มืดอัดหน้าขวาเต็มๆแต่ว่าลูกออกเป็นแต้มของปู่ปาน
ปู่ปานได้แต้ม
อยู่ที่นี่มาวันที่5แล้วฮะเสียงก็เริ่ม แหบแห้ง อากาศก็เย็นชื้นๆหน่อยๆ
13-5
แต้มตอนนี้อยู่ที่13-5ช่องขวาลูกนี้
ออกห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
ออกไปนิดนึง เป็นแต้มของห้างทองมณีรัตน์ อะไรเนี่ยจากกลางเอาพี่โอไปเสิร์ฟครับเอาพี่ศักดิ์มาเตะอ๋อ
6-13
สลับสับเปลี่ยน ดูฮะโอ้โหพี่ยุ่งเกี่ยวขึ้นมาแล้วชงลอยๆแบบนี้หนึ่งๆเรียบร้อยครับ
ปู่ปานได้แต้ม
โอ้ชัยนาทเตะไม่ให้ผิดพลาด
แต้มเกม14-6
แต้มโอเคครับอีกแต้มเดียวจะเกมแล้วฮะ หน้าซ้ายครับพี่กอบ ตีหัวลูกนี้โดนเกี่ยวได้พี่ยุ่งไล่ชงมาตีหัวเบาๆพี่กอบยังเกี่ยวได้แล้วจังหวะนี้
ล็อกดี15 เกมผลการแข่งขันปู่ปานเอาชนะห้างทองมณีรัตน์ด้วยสกอร์ 15-6 นักกีฬา
สันทัดบล็อก เป็นแต้มของปู่ปานก็ผลการแข่งขันเป็นทีมปู่ปานเอาชนะไปด้วยสกอร์
เปลี่ยนแดน สองทีครับ
15-6 เก็บเซตแรก ตุนไว้ในกระเป๋าเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีพี่กรณ์ครับ แข่งที่ไหนคุณ
บาส
เดี๋ยวพี่กรณ์เดี๋ยวผมให้พี่โกตอบนะฮะเพราะว่าพี่กรณ์คอมเมนต์มาว่าแข่งที่ไหนคุณ <laughs> ก็เขามาแข่งด้วย
อ๋อที่เดิมอะพี่
<laughs> อ้าวจากการ ถ่ายทอดตะกร้อให้ดู แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าลิเกเล่นดี <laughs> โอ้ย FC ผมแต่ละคนเนาะ <laughs> พรุ่งนี้อะไรนะครับพี่นัท พรุ่งนี้มากินต้มเลือดหมูในซุ้ม จากกลางเลี้ยง จากกลางคอมเมนต์ว่าพี่กรณ์มาไหม เอายังไงดีอะจากกลางแบบ พี่ก็ลำบากใจนะที่จะตอบไปอะ ยังไงแล้วก็ถ้าพี่กรณ์ชมอยู่ก็ให้พี่กรณ์คอมเมนต์ตอบเองนะครับ เพราะว่า เพราะว่าพี่กรณ์เขาบอกว่า
เซตที่สอง
เวลาเขาเตะตะกร้อแล้วผมไลฟ์สดทีไรอะแกตกรอบทุกที
ห้างทองมณีรัตน์ส่งนักกีฬาลงสนามครับ
วันนี้ผมก็เลยไม่ไลฟ์ฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่า ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะพี่กรณ์มาไหมพี่กรณ์
สองพร้อม 0
ไปไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
0
โอเคครับก็กระเซ้าเย้าแหย่กันพอสมควรนะฮะเกมในรอบ8ทีมคู่สุดท้ายเซต2เริ่มแล้วนะครับ
ปู่ปานได้แต้ม
เซตแรกก็เป็นทีมปู่ปานฝั่งผู้บรรยายเนี่ยนะฮะเก็บเซตแรกไปได้ก่อนส่วนทีมห้างทองมณีรัตน์ตอนนี้ก็เปลี่ยนฝั่งไปอยู่ในฝั่งผู้ตรงข้ามผู้บรรยายครับ
1-0
อ๋อ จากการคุ้นๆเหรอ คนตอบได้ดีต้องเป็นพี่กรณ์ครับ
เสียผู้เล่นหน้าขวา ห้างทองมณีรัตน์รับตะข่ายปู่ปานได้แต้ม
เอาละจังหวะนี้กรรมการบอกว่าพี่เจ๊กนะฮะ เล่นล้ำตะข่ายเป็นแต้มของทีมปู่ปาน โอ้โหในรอบลึกนี่บอกได้คำเดียวครับ4ทีมสุดท้ายที่เหลือนี่
0-2
แต่ละทีมตึงจัดเลยนะฮะ ดูครับพี่ยุ่งชงลูกนี้
ปู่ปานได้แต้ม
โอ้แล้วโอ้ชัยนาทก็เตะไม่ให้เสียของเลยนะฮะ สมแล้วนะครับสำหรับหมายเลข8พี่ยุ่งโกศลคำมีอดีตทีมชาติไทยนะฮะในวัย56ปีนะครับปีนี้ โอ้โห วันนี้สวัสดีครับ
3-0
สวัสดีแปะสวัสดีแปะ
ปู่ปานได้แต้ม
<laughs> ลุงปานลุงพจน์ คอมเมนต์มาว่าตาดูตะกร้อแต่ว่าหูฟังลิเกอ้าว ก็ต่อจากนี้ไปผมก็จะบรรยายเป็นแบบลิเกดีกว่าเนาะ ถ่ายตะกร้อแล้วก็บรรยายแบบลิเกแล้วกันทางนั้นนะโอ้โห
0-4
ตาดูตะกร้อแต่เสียงฟังลิเกฮะ
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
ใครครับ อ๋อ ถ้าบรรยายแบบลิเกเนี่ยผมว่าตะกร้อเตะลงไปแล้วลิเกยังร้องไม่จบเลยนะ
4-1
อะไรครับแต้มตอนนี้อยู่ที่4-1ปู่ปานจากสายเสิร์ฟลูกนี้ไปพี่มืดเปิดเองชงเองแล้วครับพี่เจ๊กซันลูกนี้โอ
เสีย้
จังหวะ
เรียนอาผาปูปาติสภายห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
นี้โอชัยนาทไปฟาวตะข่ายนะครับ พระเอก <laughs> โอ้ยคอมเมนต์เกี่ยวกับตะกร้อกันบ้างเถอะ <laughs> ลิเกเล่นเรื่องอะไรไม่ทราบครับ ไม่ทราบครับ ดูนะฮะพี่ยุ่งชงนิ่งแบบนี้
ปู่ปานได้แต้ม
โอ้ชัยนาทเตะยอมตายถวายชีวิตแล้วครับ ผมรู้อย่างเดียวว่าลิเกชื่อคณะแฟงชัชวาลนะฮะ น่าจะอยู่แถวๆนครสวรรค์เราเนี่ยแหละครับ
5-2
แต้มตอนนี้อยู่ที่5-2หน้าซ้ายลูกนี้
โอเค
เนี่ยลูกเมื่อกี้นี้ก้ำกึ่งมาก
ปู่ปานได้แต้ม
คุณประธานพร บอกว่าฟาดให้สุดอย่าให้เสียเอาละฮะ
2-6
โอ้จังหวะนี้พี่มืดจะเล่นหลังเท้าแล้วออกข้างเนี่ยนะฮะก็ จริงๆแล้วพี่มืดตำแหน่งแบ็คในฝั่งตรงข้ามเนี่ยปกติแล้วที่ผ่านมาแกจะเสิร์ฟหลังเท้านะครับ แต่ว่ามาระยะหลัง เห็นพี่โกกำแพงบอกว่าเข่าแกไม่ค่อยดีนะฮะก็ ไม่ค่อยได้เสิร์ฟหลังเท้าครับ แต่ก่อน อ้าวมาอีกแล้วนางเอกสวยมากจากกลาง <laughs> เดี๋ยวผมขออนุญาต หยุดบรรยายนะครับก็ผมจะให้พี่น้องทางบ้านชมภาพนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะไปดูลิเกนะฮะ ถ้าคอมเมนต์มาแบบนี้เดี๋ยวผมไปดูลิเกแล้วครับผมจะไม่บรรยายนะฮะ <laughs> โอ้คอมเมนต์มาแต่ละคอมเมนต์นางเอกสวยมากนะทำอย่างก็เห็นนะ จากกลางนี่ก็หลายนะเนี่ย เอาละครับลูกนี้ชงนิ่งตีหัวเบาๆพอพี่แจ็คเกี่ยวแล้วข้ามมาโอ้โหอย่างนี้ก็เจอตังทอนแล้วครับสักซ้ายลากเองเล่นเอง เรียบร้อยครับ
ปู่ปานได้แต้ม
เนี่ยนะฮะฉายาก็ครับสักซ้ายฮะ แบ็คในวัย50อัพเดินสายทั่วประเทศไทย ตอนนี้ก็ไปทำเทคบอลอยู่ที่จังหวัดน่านนะครับ วันนี้มีใครมาเสสังบ้างยัง <laughs>
8-3
อย่าดังไปอย่าดังไปจากกลางโอ้โหของเส้นไหว้วันนี้เพียบ
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
ก็ฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับถ้าใคร ไปชมไลฟ์สดเวลาผมไปไลฟ์สดที่ไหนถ้ามาใกล้ๆบริเวณกล้องถ่ายผมก็
4-8
ถ้าอยากมามีอะไรดีๆแถวๆกล้องถ่ายผมก็อ่านประโยคบาลีมานิดเดียวนะฮะแล้วก็ชีวิตจะค่อนข้างสบายครับ
ปู่ปานได้แต้ม
อ่านประโยคบาลีมาแค่ว่าเสสังมังคลายาจามินะฮะแล้วก็จะมีของกินเยอะเลยครับ <laughs> โอ้ยจากกลางก็ชวนผมออกนอก
ปู่ปานได้แต้ม
เจ้า นั่นไง <laughs> สวัสดีน้องแปะครับสาวชุมแสงน่ารักมากไม่เชื่อ ถ้าคอมเมนต์มาแบบนี้บอกคำเดียวไม่เชื่อ มาถ่าย5 วันยังไม่เห็นเลยเนี่ยอย่ามาโกหกตะแปะ ลูกนี้ครับเปิดนิ่งชงนิ่งโอ้ยลูกลอยเด่นเป็นตะงานแบบนี้เตะตายถวายชีวิตครับโอชัยนาท <laughs> ตอนนี้มาอยู่5 วันยังไม่รู้เลยครับชุมแสงอยู่ตรงไหนเนี่ยยังหาไม่เจอเลยเนี่ย หยอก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  สาวนครสวรรค์น่ารักทุกอำเภอโอ้ยขอบคุณครับคุณเตือนใจนี่จริงอะ เอาละครับ คุณ
4
ไม่ใช่ จอดว่า6 เดือนไม่เห็นเลย
ใช่ ไม่เขาคอมเมนต์มาว่าสาวนครสวรรค์ น่ารักทุกคนทุกอำเภออ๋อเขาอยู่ คนนี้เขาอยู่อำเภอท่าตะโกจำได้แล้วเนี่ย เรื่องนี้ต้องถามพี่ออฟอ๋อ ออฟลพบุรีเหรอฮะ วันนี้มีมังกรโชว์เปล่าพี่เคมังกรโชว์ไม่มีนะครับไม่มีหมดแล้วฮะพอดีตอนนี้ครูจอมนั่งอยู่ใกล้ๆนะครับก็วันนี้ไม่มีแห่นะครับแห่วันนั้นวันเดียวนะฮะ
ห้างทองได้แต้ม
ก็ ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะมีแต่จงอางนะฮะมีแต่จงอางโชว์หัวกันอยู่ครับ <laughs> เนี่ย ทางบ้านน่ะเลอะชอบชวนผมออกนอกเรื่อง <laughs> โทษทางบ้านเลยละเราอะ แต้มตัวนี้อยู่ที่ 11-6 ครับปู่ปาน จะได้เสิร์ฟลูกนี้เข้าช่องขวาพี่มืดเปิดไม่หลุดชงเองนะฮะ เจ้าเจ็คสันลูกนี้โอ้ดูการเกี่ยวครับแล้วพี่ยุ่งชงแบบนี้จะเหลือไหมโอ้ติดบล็อกเด้งกลับมา
หมายแต้ม
โอ้จังหวะนี้ฟาวพี่เจ๊กนะครับ เกี่ยวได้สักลูกนะจะบอกให้โอ้โห
62
แต้มตอนนี้ตามอยู่ 6-12 ครับ ห้างทองมณีรัตน์ พี่มืดมาช่องขวา
ดี
เอาละครับกรรมการบอกว่าลงนะฮะ <laughs> ดู กูจอมดูเนี่ยดูคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ลองอ่านดูสิเนี่ย มังกรทองโถยังพระเอกลิเกออกแล้ว โอ้ย
12 7
เอาผมมีพยานแล้วนะฮะ
ยังยังยัง แต่ลำไยออก4 ทุ่มครึ่ง
<laughs> วันนี้
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้ม
ภายในงานนะครับวันนี้ภายในงานคอนเสิร์ตน้องลำไยไหทองคำนะฮะ ก็ กองเชียร์ FC หลายๆท่านตอนนี้ก็เริ่มเดินทางไป
8-12
ในบริเวณงานคอนเสิร์ตงานงิ้วแล้วนะฮะวันนี้ลำไยไหทองคำครับ ใครจะมาดูยังทันนะฮะ
น้ำเสีย
จังหวะนี้โอชัยนาทเตะทัดบล็อกล็อกแต้มให้ปู่ปานได้
ขายได้แต้ม
<laughs> พี่กรณ์ครับพี่กรณ์ขออนุญาตใช้เสียงนี้เรียกพี่กรณ์ฮะยังชมไลฟ์สดอยู่ไหมครับกรุณามาตอบคอมเมนต์จากกลางด้วยนะครับ
13-8
แต้มตอนนี้อยู่ที่ 13-8 ปู่ปานขึ้นนำนะฮะ ช่องขวาพี่เจ๊กยังเปิดได้อยู่ครับพี่กอบชงมานิ่งๆแบบนี้โอ้โหจังหวะนี้
ห้าง ปู่ปานได้แต้ม
สั่นแล้วออกข้างไปเยอะเลยครับ เอาละฮะปู่ปานขึ้นแท่นเป็นที่เรียบร้อย เตรียมที่จะได้เข้ารอบ4ทีมสุดท้ายเป็นทีมที่4จบจากคู่นี้ผมจะปิดไลฟ์สดสักแป๊บหนึ่งแล้วเรากลับมาพบกันในรอบรองชนะเลิศครับ
แต้มเกม 8-14
แต้มอยู่ที่ 8-14พี่มืดมาช่องขวาโอ้โหดูฮะเปิดนิ่งจงนิ่ง เรียบร้อยโรงเรียนจีน
15 เกมผลการแข่งขันปู่ปานเอาชนะห้างทองมณีรัตน์ด้วยสกอร์ 2-0เซตนักกีฬาประจำทีมครับ
ผลการแข่งขันก็เป็นทีมปู่ปานนะครับ เอาชนะทีมห้างทองมณีรัตน์ไปด้วยสกอร์ 2-0 เซตได้เข้ารอบ4 ทีมเป็นทีมสุดท้าย
นักกีฬาสัมผัสมือ